สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็มาดูของ Droid โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับแรมนะครับ ขนาดไซส์หน้าจอ แล้วก็ความหนาแน่นของจอเพื่อจะเห็นข้อมูลจอเยอะขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับต้องเปิด Droid โฟร์ เอ็กซ์ เข้าไปดูก่อน ทำไมเราถึงต้องปรับนะครับ เพราะบางคนนี่อาจจะคอมสเปคช้านะครับ ก็ต้องปรับหน้าจอ Droid โฟร์ เอ็กซ์ ให้มันลดลงนะครับ บางคนมีแรม แปด กิก อยากจะเพิ่มแรมใน Droid โฟร์ เอ็กซ์ เพิ่มขึ้น บางคนเล่นเกมนะครับ แสดงหน้าจอน้อย แสดงข้อมูลได้น้อยนะครับ โดยต้องการให้มันละเอียดขึ้น แสดงข้อมูลได้เยอะขึ้นในเกมก็ ก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ มาดูข้อมูลของ Droid โฟร์ เอ็กซ์ แต่ละคนกันก่อนนะครับ แนะนำโปรแกรมที่ใช้ดูข้อมูลนะครับ ก็คือ ซี พี ยู Z ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปโหลดใน Play Store โหลด ซี พี ยู Z นะครับ อ่า ตัวนี้เลยครับ โหลดแล้วก็ ก็เดี๋ยวติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตไหมครับว่า Droid โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยแสดงหน้าจอเนี่ยใหญ่มาก อ่านข้อมูลได้นิดเดียวก็เต็มจอครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่สำหรับบางคนนะครับ ที่ต้องการจะเปลี่ยนความหนาแน่นของหน้าจอเนี่ยให้มัน ให้มันดูแล้วมันเยอะ ดูข้อมูลได้เยอะขึ้นนะครับ ทำไม Droid โฟร์ เอ็กซ์ ถึง ถึงต้องทำให้มันใหญ่ครับ เพราะว่าเวลาเรา เราใช้ Droid โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะทำให้ลื่นกว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ เหมือนกับ BlueStacks อะไรพวกนี้จะมีความหนาแน่นของจอเนี่ยเยอะกว่า มันก็เลยอาจจะทำให้กระตุก ทำไมโหลดช้าจัง ดูช้าเกินไปแล้วนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ได้แล้วครับ อ่า แล้วก็เปิดดูสเปคของ Droid โฟร์ เอ็กซ์ หน้าแรกบอกคอบอกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ไม่ ไม่ต้องไปดูมันก็ได้ แล้วก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ อ่า มาดูโมเดลก็คือ อ่า Droid โฟร์ เอ็กซ์ ให้ดูตรง อันนี้เวอร์ชันนะครับ ให้ดูตรงความละเอียดหน้าจอนะครับ อันนี้ก็คือความละเอียดของหน้าจอนะครับ ถ้าคนที่สเปคเครื่องช้าหน่อยนะครับ จะเล่น Droid โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย ก็ปรับตรงนี้ให้น้อยนะครับ ให้น้อยลงครับ เป็นขนาดที่น้อยลงได้ ตรงนี้ก็คือความหนาแน่นของจอ ตรงนี้เขาตั้งไว้ที่ สามร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ ก็คือ ดอทต่อ ต่อนิ้วครับ ก็คือจุดต่อตารางนิ้วหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือ แรม นะครับ แรม แรม ตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า กิก หรือว่า หนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ เมก นะครับ อ่า ที่ต้องการให้ดูมีอยู่สามตัวนะครับ ก็คือมีขนาดของหน้าจอนะครับ แล้วก็ความหนาแน่น ตรงนี้ก็คือถ้าเราต้องการที่อยากจะให้เห็นข้อมูลเยอะขึ้นเราต้องลดนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องลด ส่วนแรมนะครับ ก็ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ แรมใน Droid โฟร์ เอ็กซ์ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิก ก็ได้นะ หนึ่ง กิก ก็ยังพอเลยครับผม อ่า พอเราดูแล้ว ทีนี้ผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็น แปดร้อย นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนสักให้เหลือสักครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็แล้วกัน แรมก็ ก็อันนี้ก็พอแล้วครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าตรงไหน อ่า อย่างแรกนะครับ ก็คือปิด ปิด ปิด ปิดไปเลยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวมาดูเรื่องความหนาแน่นก่อน สมมติว่าเกม Hay Day เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกม Hay Day เพื่อจะให้เห็นภาพว่าความหนาแน่นมันมีผลกับเกมตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ คนที่เล่น Hay Day อยู่แล้วนะครับ มาดูที่กล่องจดหมายนะครับ กล่องจดหมายเวลาเราคลิกเนี่ย มันจะแสดงข้อมูลของ ของร้านค้านะครับ ก็คืออันนี้มันจะแสดงก็คือ สี่ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า สี่ ช่อง แต่ถ้าเรามีความหนาแน่นที่แสดงผลได้ได้มากขึ้น เราจะเห็นไอ้ตรงนี้นะครับ มันเยอะกว่าเดิม อันนี้ สี่ ช่องนะครับ โอเคครับ ออกเกม เดี๋ยวผมจะไปปรับค่านะครับ ก็ปิด Droid โฟร์ เอ็กซ์ ไปก่อนนะครับ เออปิดแล้ว ทีนี้เวลามาปรับค่าหน้าจอนะครับ ให้ไปที่ Drive C นะครับ Program Files Droid โฟร์ เอ็กซ์ VirtualBox นะครับ แล้วก็ Droid โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็จะมีไฟล์นี่อยู่ มาดูก่อนนะครับ Drive C นะครับ Program Files หกสิบสี่ นะครับ เพราะมันเป็นโปรแกรมที่ สามสิบ เอ่อ ไปที่ Program Files X แปดสิบหก นะครับ แปดสิบหก ก็คือ สามสิบสอง บิตนั่นเองครับ โปรแกรมนี้มันจะอยู่ในนี้นะครับ เพราะมันเป็นโปรแกรมที่รันใน สามสิบสอง บิต อ่า โดยโฟลเดอร์ Droid โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ VirtualBox แล้วก็ Droid โฟร์ เอ็กซ์ จะมีไฟล์ตัวนี้ครับที่เราต้องแก้ไขนะครับ ก็คือ droid โฟร์ เอ็กซ์ ดอท วีบ็อกซ์ นะครับ ตรงนี้ก่อนจะทำการแก้ไขก็ให้สำรองข้อมูลไปก่อนนะครับ สร้างโฟลเดอร์ก็ได้เขียนว่าสำรอง สำรองไฟล์นะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ตัวนี้นะครับ มาไว้ในนี้ ทำไมต้องสำรองครับ เผื่อมันพัง วิธีแก้ไฟล์ตัวนี้ครับ ให้แก้กับ Notepad นะครับ อันนี้เป็น Notepad ลงเพิ่มเติม ถ้าเราไม่มีก็ Open with นะครับ แล้วก็ Notepad ของใครที่ไม่ขึ้นตรงนี้ครับ ก็ไปหา ก็ดับเบิลคลิกก็ได้ครับ แล้วก็ไปหา Notepad มาเปิด อ่า พอเปิดมาแล้วนะครับ นี่มันแสดงหน้าจอยาวๆครับ ดูยากก็ให้ไปที่ Format แล้วก็ กด Word Wrap นะครับ มันก็จะแสดงแบบนี้ ถ้าต้องการจะปรับแรมนะครับ ก็ให้ค้นหาก็ได้นะครับ ไปที่ไฟล์หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ Edit แล้วก็ไฟล์ ให้ค้นหาว่า แรม อ่า แรม กดไฟล์ครับ เจอแล้วนะครับ นี่แหละไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อ่า เจอแล้วครับ ก็คือค้นหาว่า Memory RAM Size ก็ได้ครับ ตรงนี้ให้เราใส่ค่าก็ได้นะครับ ใส่ค่าสัก ถ้าหนึ่งกิกก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตรงนี้ก็ดูในเครื่องของเราด้วยนะครับ วิธีดูแรมในเครื่องของเราก็ My Computer นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Property อ่า ตรงนี้แรมเครื่องนี้ สี่กิกนะครับ เราคงไม่ตั้ง หกกิกนะครับ ให้ตั้งสัก หนึ่งห้าสามหก ก็คือ หนึ่งจุดห้า กิกนี่ก็พอแล้วครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกตรงนี้ครับ Memory RAM Size ให้ตั้งเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ ดี พี ไอ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือขนาดหน้าจอนะครับ ก็คือตรงนี้ VBox เดี๋ยวขอคัดลอกไปนะครับ ค้นหา อ่า เจอแล้วครับ ขนาดหน้าจอเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็น ด้านหลังเป็น แปดร้อย ก็แล้วกันนะครับ จะได้เห็น โอ้ แปดพัน แล้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น สิบหก ก็คือสีนะครับ ก็คือ สิบหก บิตนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะ ต่อไปความละเอียด ความหนาแน่นนะครับของจอ อันนี้นะครับ มันส่วนใหญ่มันจะตั้งเป็น สามร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือไอคอนมันจะใหญ่ เราก็เลยมองเห็นได้น้อยนะครับ มองเห็นได้น้อย อันนี้เปลี่ยน เอ่อ ไม่เจอครับ อัพเผื่อมันอยู่ข้างบรรทัดบนนะครับ อ่า เจอแล้วครับผม สามร้อยยี่สิบ ก็เปลี่ยนเป็นสัก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หรือว่า สองร้อยสี่สิบ ก็ได้นะครับ สองร้อยสี่สิบ ก็ได้นะ ในที่นี้ขอลองเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ <coughs> มาดูเรื่องของ ของความหนาแน่นหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นตารางบอกนะครับว่าจอขนาดเท่าไหร่นะครับ จะใช้ความหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อเอาไปดูได้ เมื่อกี้แก้ไขแล้วนะครับ เซฟแล้ว ปิดนะครับ เปิดโปรแกรม Droid โฟร์ เอ็กซ์ ขึ้นมาใหม่รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าไอคอนเนี่ยมันเล็กลงนะครับ มันเล็กลง รอ ทีนี้ให้มาดูที่ ซี พี ยู แซด ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแสดงหน้าจอเล็กนะครับ แล้วก็เราก็เห็นข้อมูลที่มากขึ้น เห็นไหมครับ เห็นข้อมูลที่มากขึ้น เมื่อกี้อะครับ มันเมนูตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็คือมาให้เลือกตรงนี้แค่ แล้วก็มันจะมี list มาให้เลือก แต่ตรงนี้พอเราปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็แสดงได้เยอะขึ้นนะครับ อ่า มาดู System อ่า ตรงนี้ความละเอียดนะครับ ที่เราปรับเป็น แปดร้อย ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแล้ว อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็แรม ต่อไปเราจะทดสอบนะครับว่าใน ใน ในตัวนี้ครับ ใน Hay Day เนี่ยมัน มันแสดงผลของร้านค้าเป็นยังไงกันนะครับ เปิดเข้ามาดูนะครับ
เอาขอสายไฟหน่อยเปิดพัดลมผ้าไม่แห้ง
พอเรามาเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาดูในส่วนของกล่องจดหมายนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อตะกี้เนี่ยมันจะแสดงได้แค่สี่ช่อง ตอนนี้ก็แสดงได้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองนะครับ สำหรับคนที่เล่นเกมแล้วก็อยากจะให้แสดงหน้าจอที่เยอะกว่าเดิมครับ ก็แค่นี้นะครับ จบแล้วครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าอธิบายผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ